หมาก-คิมยิ้มแก้มแตกแฟนคลับให้ของขวัญแต่งงานแต่ขอเก็บไว้ให้ลูกเรียกได้ว่าเริ่มต้นชีวิตคู่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มหมากปริญและหวานใจสาวคิมเบอร์รี่แอนโวเทมัสที่หลังจากแต่งงานกันทั้งสองคนก็ยังได้เผย plan การมีทายาทเอาไว้ด้วยว่า วางแผนมีลูกอีก 2 ปี เตรียมห้องไว้รอแล้ว plan มีลูกชายคนเดียวแต่คิมเบอร์รี่อยากได้ลูกสาวก็ plan ไว้ว่าอยากมีคนเดียวผมอยากได้ผู้ชายมากจะได้เล่นกับเขาได้เต็มที่พาไปเที่ยวป่าแต่คิมเขาคงอยากได้ลูกสาวจะได้จับแต่งตัวล่าสุดหมาก-คิมได้ควงคู่กันมาแจกลายเซ็นปฏิทินช่อง 3 ปี 2567 งานนี้ทางด้านแฟนคลับยังนำทองคำแท่งมามอบให้เป็นของขวัญแต่งงานด้วยซึ่งคิมยังเผยว่าแค่ได้ทุเรียนก็ดีใจแล้วส่วนทองนี้จะเก็บไว้ให้ลูกในอนาคตคู่นี้หวานไม่เปลี่ยนจริงๆแต่งแล้วคลั่งรักสุดๆ